สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ที่เขามาเบิ่งช่องจินตนา Channel ในมื้อนี้นะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เป็นวันอังคารนะมื้อนี้ค่ะ คุณผู้ชม จินตนาจะลงแนวทางฮานอยมัดรวมค่ะ ฮานอยมัดรวมกัน ห้านอย กาชาดเฉพาะกิจพิเศษปกติและ วี ไอ พี ค่ะ มีทั้งหมดห้านอย สองอาจารย์สองเซียนนะคะ คุณผู้ชม เป็นแนวทางคำนวณค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะคะ ที่เข้ามาชม แนวทางฮานอย แล้วก็ลาวพัฒนารัฐบาลไทยทางช่องจินตนา Channel ค่ะ เป็นแนวทางจากการคำนวณทั้งหมดนะคะ คุณผู้ชม จินตนาก็ได้นำมาลงให้เบิ่งทุกมื้อนะคะ มื้อนี้ก็รู้สึกว่า ง่วงๆเพลียๆอยู่ค่ะ คุณผู้ชมก็ลงให้สายแน่เนาะค่ะเนาะ มันเหมือนเอื่อยๆเฉยๆค่ะ คุณผู้ชมมันเมื่อยมันล้าค่ะ เมื่อยล้าก็เลยลงช้าเนี่ยจักหน่อยค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่รอตามกะ กะขอโทษขออภัยเด้อค่ะ คุณผู้ชมถ้าบ่ถูกอกถูกใจเนาะเพราะว่า สุขภาพร่างกายค่ะ ทั้งสภาพจิตใจด้วยมาด้วยกันค่ะ คุณผู้ชม คุณผู้ชมก็เช่นกันเด้อค่ะ ดูแลสุขภาพค่ะ ทั้งสุขภาพใจสุขภาพกายค่ะ อย่าให้อ่อนแอนะคะ คุณผู้ชม ถ้ามีอีหยังที่อ่อนแอก็หาคนที่คุยถูกคอถูกใจค่ะ จะได้ผ่อนคลายบ้างนะคะ คุณผู้ชม ถ้าอยู่กับที่คือจินตนาไม่ไหวแล้วค่ะ คุณผู้ชมเหนื่อยค่ะ เหนื่อยสุดๆนะคะ คุณผู้ชมแต่ก็ ไม่ท้อค่ะ นั่งพักบ้างลุกบ้างนะคะกะลงเลยลงให้ซาจักหน่อยค่ะซากะถาเบิงเด้อค่ะ คุณผู้ชมให้กำลังใจกันบ้างนะคะ จินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะ ที่มาให้กำลังใจทุกวันยอดดูให้กำลังใจค่ะ จินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะ แล้วก็ ขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามาชมมากดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ ของทางช่องจินตนา Channel เพิ่มขึ้นทุกวันนะคะ คุณผู้ชม สำหรับผู้ที่ถูกอกพอใจเนาะค่ะเนาะ หรือว่าผู้ที่เขามาเบิ่งแล้วบ่ได้กดติดตามค่ะ จินตนาก็ขอขอบคุณหลายๆคือกันค่ะ คุณผู้ชมที่แวะเข้ามาดูนะคะ เพื่อแนวทางที่ดีๆ แนวทางที่คุณผู้ชมชอบนะคะ เพื่อมาค้นพบอยู่ในช่องจินตนา Channel ก็เบิ่งไปก่อนก็ได้เด้อค่ะ คุณผู้ชมแล้วค่อยกดติดตามค่ะ ถูกใจค่อยกดติดตามเนาะค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ จินตนาก็ขอขอบคุณหลายๆค่ะ แล้วก็ที่ลืมไม่ได้เลยค่ะ ขอบคุณ ทุกๆอาจารย์ทุกๆเซียนนะคะ ที่วางแนวทางทางช่องจินตนา Channel ที่แบ่งปันมาให้คุณผู้ชมได้ชมได้ดูเป็นแนวทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลาวพัฒนาฮานอย รัฐบาลไทยค่ะ ทางช่องจินตนา Channel ค่ะ จินตนาถ้าไม่มีท่านจินตนาก็อยู่ไม่ได้นะคะ แล้วก็ค่ะทีนี้นะคะคุณผู้ชมแนวทางที่ได้มาค่ะ เป็นแนวทางจากการคำนวณมีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะคะ ที่เข้ามาชมมาดู ให้มีสติค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ค่อยๆคิดค่ะ พิจารณาไปนำกันนะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใจนะคะ คุณผู้ชมดูเปรียบเทียบค่ะ ยังมีอีกคลิปหนึ่งนะคะ คุณผู้ชม ยังมีอีกหนึ่งคลิปค่ะ ต่อไปค่ะ คุณผู้ชม ก็เป็นฮานอยเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเป็นฮานอยสี่นอยค่ะ ของสามอาจารย์สามเซียนค่ะ คุณผู้ชมมาดามคำนวณแล้วก็อาจารย์ต้อยรวมโชค อาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะคะ อีกสามท่านคลิปหน้าค่ะ คุณผู้ชม คลิปนี้เขามาเบิงฮานอยห้าฮานอยก่อนเนาะค่ะคุณผู้ชมของเซียนสกลคนฮานอย แล้วก็อาจารย์หมอตีปากน้ำค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเซียนสกลคนฮานอยวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เซียนสกลให้มาค่ะ วิ่งรูดเก้ากับเจ็ด ตัววินค่ะ เอาเก้ากับเจ็ดมาวินกันกับห้า หนึ่ง แปด หก สี่ค่ะ แล้วก็จับคู่ให้ค่ะ เก้า เจ็ด เก้า ห้า เก้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า หก ค่ะ เป็นรูดหลักเก้าค่ะคุณผู้ชมนะคะ รูดหลักเก้าค่ะ แล้วก็เป็นตัวเน้นด้วยค่ะคุณผู้ชม หลักเก้าเป็นตัวเน้นนะคะ เก้าหลักสิบเป็นตัวเน้นนะคะ ทั้งหมดห้านอยนะคะ แล้วก็ตัวรองค่ะ มี เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด แปด เจ็ด หก เจ็ด สี่ กันเบิ้ลค่ะคุณผู้ชม เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด ค่ะ แคปหน้าจอค่ะคุณผู้ชม ขอให้มันมันปังๆเด้อค่ะ มือนี้ค่ะ ห้าน้อย ห้าน้อยค่ะคุณผู้ชม ไปทุกน้อยเลยนะคะ ของเซียนสกลคนสองเอ่อคนฮานอยค่ะคุณผู้ชม เมื่อวานให้รูดห้ากับสี่เข้าทั้งสองตัวค่ะ วงกลมให้เลยนะคะ คุณผู้ชมเข้าทั้งตัวเน้นแล้วก็ตัวไม่เน้นค่ะ สี่ สาม ตรงๆ แล้วก็ห้าศูนย์ตรงๆค่ะคุณผู้ชมนะคะ ส่วนตัววินค่ะ เข้าไปสี่เลยค่ะคุณผู้ชม เข้าไปสี่คู่ แล้วยังมีเข้าสามตัวอีกด้วยค่ะ สามแปดเก้า กาชาดค่ะคุณผู้ชม สามแปดเก้า เข้ากาชาดนะคะ ตัววินอยู่ในนี่ค่ะคุณผู้ชม ให้สังเกตค่ะ วินกันได้ค่ะคุณผู้ชม เป็นสองตัวสามตัวอยู่ด้วยกันค่ะ แล้วก็ต่อไปค่ะคุณผู้ชม เป็นของอาจารย์หมอตีปากน้ำค่ะ หมอตีปากน้ำให้มาวันนี้ค่ะ วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ อาจารย์หมอตีให้มาวันนี้ รูดแปดรูดเก้าปังค่ะคุณผู้ชม จับคู่ให้ แปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด ค่ะ เก้าก็มี เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด ค่ะ แล้วก็ตัววินค่ะ แปดสองสี่ หกเก้าเจ็ด ค่ะ ค่ะแคปหน้าจอเด้อค่ะคุณผู้ชมค่ะเอาไว้ดูแนวทางนะคะแล้วก็ของวันที่ยี่สิบสี่ที่ผ่านมาค่ะ ของหมอตีให้สองกับเจ็ดเป็นตัวเด่นตัวรูดค่ะ อ่าบางคนรูดก็จะเข้าหลายน้อยเนาะค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าหมู่บ้านเนี่ยมีเจ็ดเจ็ดด้วยค่ะเห็นไหมคะมีเจ็ดเจ็ด แล้วก็มีสามเจ็ดนะคะเพิ่นเข้าไปที่เจ็ดสามนะคะ เอาค่ะคุณผู้ชมเพิ่นเน้นรูดนะคะของอาจารย์หมอตีปากน้ำค่ะแคปหน้าจอทั้งสองท่านค่ะคุณผู้ชม แคปไว้ดูเลยค่ะจิตนาขอให้คุณผู้ชมปัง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 มันมันลำลำรวยๆนะคะขอให้รวยค่ะคุณผู้ชมที่เข้ามาชมช่องจินตนา Channel ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะนำจิตนำใจที่ดีงามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอให้มีความสุขขอให้ รวยๆทุกคนโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ